ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเช้าสำคัญของวันที่เป็นมงคลมากๆก่อนการทำงานนะครับ หลังจากวันหยุดชดเชยวันฉัตรมงคลนะครับ ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ พระเทพวิทยาคมเถระและนี่คือนะครับและนี่คือ วัตถุมงคลสำคัญนะครับ พระปิดตาคูณพันล้านหลวงพ่อคูณปี 57 เนื้อผงชมพูผสมจีวรนะครับ พระผงองค์นี้ออกสีจีวรนะครับขององค์หลวงพ่อเลยชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับ นะครับ องค์พระปิดตานั่งลักษณะนั่งนะครับไขว่พระบาทและก็พระหัตถ์ ขวาและซ้ายปิดที่พระเนตรสองข้างไว้นะครับ และพระผงองค์นี้นะครับ ได้อัญเชิญนำมาใช้ในงานสำคัญของวัดสังฆชินาราม อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งในมีกล่องเดิมๆบรรจุอยู่ ในการเททองหล่อพระประธานนะครับ วัดสังฆชินาราม 23 ตุลาคมปี 65 นะครับ แต่เป็นพระปิดตาที่อัญเชิญมาจากวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณ FC ท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะนะครับขยายให้ชมพระปิดตาคูณพันล้านด้านหน้าและฝาก FC ช่วยแชร์ต่อท่านใดไม่ Subscribe ผมฝากให้ Subscribe ในไลฟ์นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวให้ FC ชมด้านหลังพระปิดตาสำคัญองค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ประทับอักขระยันต์นะครับสำคัญอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนและตรงกลาง ส่วนข้อความรุ่นคูณพันล้านวัดบ้านไร่นครราชสีมา 257 นะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านในการเข้ามารับชมนะครับ พระรายการสำคัญนี้นะครับ ที่นำมาใช้ในพิธีเททองหล่อพระประธาน ที่วัดสังฆชินารามอำเภอศรีดานครราชสีมานะครับ ปี 565 แต่พระองค์นี้จะสร้างเมื่อปี 57 รุ่นคูณพันล้านหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ขอบคุณ FC ท่านนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ